ไอเทมเวทมนต์แต่ละชิ้นใช้งานอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วจะมาอธิบายเกี่ยวกับไอเทมเวทมนต์ว่าแต่ละชิ้นใช้งานอย่างไรเราสามารถกดเข้าไปดูไอเทมเวทมนต์ได้ที่บ้าน กดปุ่มไอเทมเวทมนต์จะพบไอเทมเวทมนต์ที่คุณมีอยู่ อันไหนเป็นสีเทาคือยังไม่มี เราสามารถกดที่ไอเทมเวทมนต์เพื่ออ่านข้อมูลเกี่ยวกับไอเทมนั้นได้ ตอนนี้นะครับไอเทมเวทมนต์มีด้วยกันทั้งหมด 24 ชนิด มาลุยกันเลย น้ำยาพลัง น้ำยาขวดนี้จะ boost ทหารและน้ำยาให้เป็นเลเวลตันของห้องทดลอง เป็นเวลา 1 ชั่วโมง เหมาะสำหรับใช้เวลา war หรือ warring ครับ กดใช้งานได้ในหน้าไอเทมเวทมนต์หน้าฝึกทหาร และกดใช้ตอนโจมตีได้นะครับคำแนะนำของแก้วก็คือ กดใช้เวลาที่เจอบ้านที่จะตีนะครับ แล้วค่อยกดใช้มันจะคุ้มจะใช้ได้นานนั่นเอง น้ำยาทรัพยากร น้ำยาขวดนี้จะ boost การผลิตทรัพยากรทั้งหมด ได้แก่ที่ขุดเจาะทองคำที่ขุดเจาะน้ำอมฤตที่ขุดเจาะน้ำอมฤตมืด จะ boost 1เท่าเป็นเวลา1วัน กดใช้งานได้ในหน้าไอเทมเวทมนต์และที่ขุดเจาะต่างๆครับ น้ำยาการฝึก น้ำยาขวดนี้จะเร่งการฝึกการรบทั้งหมด 4 เท่า เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ได้แก่ ทหาร อาคม อาคมมืด ผู้กล้าเครื่องจักร แก้วชอบใช้น้ำยาขวดนี้มากๆเลยนะครับ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ แก้วไม่รอช้าที่จะกดใช้ทันทีเลย กดใช้งานได้ในหน้าไอเทมเวทมนต์ โรงทหาร โรงงานอาคม โรงงานอาคมมืด ที่นอนผู้กล้า และโรงทำงาน น้ำยาช่างก่อสร้าง น้ำยาขวดนี้จะทำให้ช่างก่อสร้างทำงานไวขึ้น 10 เท่า เป็นเวลา 1 ชั่วโมง นั่นหมายความว่ากดใช้น้ำยาขวดนี้ 1 ครั้ง สิ่งก่อสร้างจะลดเวลาลงไป 10 ชั่วโมง น้ำยาขวดนี้นะครับแก้วก็ชอบใช้นะครับ ใช้เวลาที่ช่างก่อสร้างทุกคนอัปเกรดอยู่ แล้วก็กดใช้นะครับ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลย กดใช้งานได้ในหน้าไอเทมเวทมนต์และสิ่งก่อสร้างที่กำลังอัปเกรดอยู่ น้ำยาหอนาฬิกา น้ำยาขวดนี้จะ boost หอนาฬิกาในยามกลางคืน เป็นเวลา 30 นาที น้ำยาขวดนี้นะครับแก้วไม่ค่อยได้ใช้ ได้มาเมื่อไหร่ขายทันทีเลยนะครับ น้ำยาผู้กล้า น้ำยาขวดนี้จะเพิ่มเลเวล 5 เลเวลให้กับผู้กล้าหรือสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แนะนำให้ใช้เวลา war หรือ warring ครับ กดใช้งานได้ในหน้าไอเทมเวทมนต์หน้าฝึกทหาร และตอนกดโจมตี น้ำยาวิจัย น้ำยาขวดนี้จะทำให้วิจัยทหารหรือน้ำยาไวขึ้น 24 เท่าเป็นเวลา 1 ชั่วโมง นั่นหมายความว่ากดใช้น้ำยาขวดนี้วิจัยเสร็จไป 1 วัน ส่วนใหญ่นะครับแก้วจะใช้เวลาที่วิจัยใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วอยากจะวิจัยทหารตัวอื่น หรือแบบว่าอยากอัพตัวอื่นต่อนะครับ ก็เลยจะทำการใช้น้ำยาขวดนี้นั่นเอง กดใช้ได้ในหน้าไอเทมเวทมนต์และที่ห้องทดลองครับ ซูเปอร์น้ำยา น้ำยาขวดนี้ใช้ boost ฐานซูเปอร์ได้ 1 ครั้ง เมื่อใช้น้ำยาขวดนี้เราจะไม่เสียน้ำดำ 25,000 หยด boost 1 ครั้งใช้ฐานซูเปอร์ได้ 3 วันครับ ผู้แห่งสิ่งกีดขวาง สามารถใช้ย้ายสิ่งกีดขวางได้ ใช้ได้ทั้งในเมืองกลางวันและเมืองกลางคืน ส่วนใหญ่แก้วจะเก็บไว้ 1 อันที่เหลือขายเกลี้ยงเลย ต่อมาในส่วนของตำราการต่อสู้สามารถทำให้ทหารหรือเครื่องจักรที่กำลังอัปเกรดในห้องทดลองเสร็จได้ทันทีเลยนะครับแนะนำให้ใช้ตอนที่เวลาอัปเกรดเหลือนานๆจะได้คุ้มที่สุดเลย ตำราอาคมคล้ายกับตำราการต่อสู้แต่ตำราอาคมจะใช้ได้กับอาคมเท่านั้นแนะนำให้ใช้กับน้ำยาที่เหลือเวลาอัปเกรดนานๆ ตำราสิ่งก่อสร้างตำรานี้จะทำให้การอัปเกรดสิ่งก่อสร้าง1ชิ้นครับอัปเกรดเสร็จทันทีแนะนำให้ใช้กับสิ่งก่อสร้างที่เหลือเวลาอัปเกรดนานๆแต่ถ้าเรานะครับมีสิ่งที่เราอยากจะอัปเกรดให้เสร็จทันทีก็ได้เลยนะครับทดแทนกันได้นะครับไม่ว่ากัน ตำราผู้กล้าตำรานี้จะทำให้การอัปเกรดผู้กล้าหรือสัตว์เลี้ยงอัปเกรดเสร็จทันที1คนครับแนะนำให้ใช้กับผู้กล้าที่เหลือเวลาอัปเกรดมากกว่า3วันเพราะตำราผู้กล้าครับขายในราคา500เพชรครับถ้าผู้กล้าเหลือเวลาอัปเกรดมากกว่า3วันถือว่าคุ้มนั่นเอง มาในส่วนของรูนทองคำจะเติมทองคำให้เต็มคลังแนะนำให้ใช้เวลาที่เรามีทองคำน้อยๆครับกดใช้จะได้คุ้มและแก้วได้เทคนิคนะครับมาจากคุณจูโดสล็อตก่อนใช้รูนนะครับถ้าเราอยู่บ้าน12ขึ้นไปเราสามารถที่จะกดผลิต เครื่องจักรครับผลิตให้เต็มเลยนะครับแล้วก็กดใช้รูนนั่นเองพอเราใช้รูนเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ลบเครื่องจักรออกเราก็จะได้ทรัพยากรคืนมานะครับ 3-6 แสนถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลย รูนน้ำอมฤตเหมือนกับรูนทองคำแต่รูนนี้จะเติมน้ำอมฤตให้เต็มคลังคำแนะนำคล้ายกับรูนทองคำก่อนกดใช้ให้ผลิตทหารและน้ำยาที่กินทรัพยากรเยอะๆแล้วกดใช้รูน้ำอมฤตหลังจากนั้นให้ลบทหารและน้ำยาที่ผลิตออกก็จะได้น้ำอมฤตกลับคืนมา รูน้ำอมฤตมืดเหมือนกับรูนทองคำและรูน้ำอมฤตแนะนำให้ใช้ตอนที่น้ำอมฤตมืดเหลือน้อยๆจะได้คุ้มครับ รูนทองคำช่างก่อสร้างรูนนี้จะเติมทองคำในเมืองกลางคืนให้เต็มคลังครับ รูนน้ำอมฤตช่างก่อสร้างรูนนี้จะเติมน้ำอมฤตในเมืองกลางคืนให้เต็มส่วนใหญ่รูนเมืองกลางคืนครับไม่ว่าจะเป็นรูนทองคำนะครับหรือว่ารูนน้ำอมฤตมืดในเมืองกลางคืนเนี่ยแก้วจะขายทิ้งครับเพื่อที่จะเอาเพชรโดยรูน1อันครับเราจะได้เพชร50 เม็ดต่อการขาย1ครั้ง ต่อมาในส่วนของค้อนค้อนจะแตกต่างจากตำราตรงที่เราสามารถอัปเกรดให้เสร็จทันทีได้โดยที่ไม่เสียทรัพยากรและไม่เสียเวลาค้อนการต่อสู้จะทำให้ทหารหรือเครื่องจักรอัปเกรดเสร็จทันที1เลเวลโดยที่ไม่เสียทรัพยากรและเวลาแนะนำให้ใช้กับทหารที่มีค่าอัปเกรดแพงๆและใช้เวลาอัปเกรดนานๆจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย ค้อนอาคมจะทำให้อาคมอัปเกรดเสร็จทันที1เลเวลโดยที่ไม่เสียทรัพยากรและเวลาใช้กับอาคมที่มีราคาอัปเกรดแพงๆและใช้เวลาอัปเกรดนานๆค้อนผู้กล้าจะทำให้อัปเกรดผู้กล้าหรือสัตว์เลี้ยงเสร็จทันที1เลเวลครับ ค้อนสิ่งก่อสร้างจะทำให้การอัปเกรดสิ่งก่อสร้างเสร็จทันที1เลเวลแนะนำให้ใช้กับสิ่งก่อสร้างที่อัปเกรดนานๆแล้วก็ใช้ค่าอัปเกรดแพงๆแหวนกำแพงใช้อัปเกรดกำแพงได้ทั้งเมืองกลางวันและเมืองกลางคืนแหวน1วงมีมูลค่า1ล้านทองคำในเมืองกลางวันแหวน1วงมีมูลค่า500,000ทองคำในเมืองกลางคืน ตำราสรรพสิ่ง ตำรานี้คือตำราที่สามารถอัปเกรดอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทหาร น้ำยา ขึ้นจากผู้กล้า สัตว์เลี้ยง สิ่งก่อสร้าง กดใช้งานตำรานี้สามารถอัปเกรดได้หนึ่งอย่างให้เสร็จทันทีได้ครับ และนี่คือข้อมูลไอเทมเวทมนต์ในเกม Clash of Clans เพื่อนๆ ชอบใช้ไอเทมเวทมนต์อันไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้แล้วนะครับ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชร เติมแพ็กเกจ เติมบัตรทองคำ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ